บูชายานบารมีพระมารดา
ห้ามพลาดค่ะ
พลังเทวครูองค์นี้
อาจารย์แม่โจ๊กได้ทำพิธีให้เคสนี้นะคะ
สิ่งใดที่ติดขัดมีอุปสรรค
ติดตามชมกันให้จบนะคะและจะเห็นว่าสิ่งที่
ขอบารมีพระมารดา จง หารแก่ลูก
ต้องใช้ฝ่าเท้าถีบเพราะอะไร
แล้วก็รับพลัง ปัดเป่าอุปสรรค
ทำไมถึงต้องใช้ฝ่าเท้า
ส่ง หนุนให้แก่ลูก
และฝ่าเท้านี้มีพลังอย่างไร
ลูกขอน้อมรับและน้อมบูชา
ติดตามชมให้ได้นะคะ เพราะว่าการไล่พลังลบ
สาธุ ขอให้มี
บารมีพระมารดาที่ผ่านอาจารย์แม่โจ๊กต้องใช้
เจ้ากรรมนายเวรอุปสรรคใดๆขอ
ฝ่าเท้าขับไล่พลังงานด้านลบที่แฝงอยู่ในตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัว
พลังบารมี พระมารดาช่วย
เคสนี้
ทางแล้วก็
เป็น
ขอเจ้ากรรมนายเวร
เคสที่ไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองมีอะไรไม่ดีเข้ามา และมีอาการเกิดขึ้นแบบไม่ได้นัดหมายเลย แล้วก็เกิดขึ้นกับตัวเองอย่างอัศจรรย์ ติดตามชมคลิปนี้นะคะ ในการเขียนฝ่ามือท่องมนตราไม่ใช่การสักนะคะ ตรงนี้อาจารย์แม่จะท่องมนตราที่มาจากข้างใน ญาณท่านจะเปิดพลังให้นะคะ เพื่อรับรู้กรรมที่มีมา และทำไมชีวิตถึงได้มีอุปสรรค และรับรู้ครูองค์ใน ก็จะเคลียร์ในสิ่งต่างๆที่เป็นอุปสรรคออกให้ ท่องมนต์ไล่สิ่งไม่ดีและให้เปิดออกมา และในขณะที่ได้เขียนแล้วก็ได้รับรู้ครูองค์ในว่ามีพระองค์ใด และ มีสิ่งไม่ดีอยู่อย่างไร ก็จะ ทำพิธีให้อย่างต่อเนื่องนะคะ
เร็วมาก ตา
ตรงนี้ ลองติดตามชมนะคะว่าเคสนี้
มหากาลี มอง
ที่อาจารย์แม่
ตา
มีบารมีพระมารดาแฝง และไล่พลังงานด้านลบให้ในช่วง
มองตา กรรมเยอะเนี่ย
ต่อไปนี้นะคะ
เต็ม
ติดตามชมห้ามพลาดสายตาเลยนะคะ
ใคร ข้างในใจหนู บอกว่าทำไมถึงทุกอย่างนี้ข้างในอ่ะ ข้างในอ่ะไม่เปิดไง เคยเปิดหรือเปล่าเนี่ย
กายสังขารพระมารดา
เคยเปิดปะไม่เคยเปิดรับนะ
ทำหน้าที่ช่วยชี้แนะผู้คนที่ศรัทธาด้วยใจตลอดมานะคะ
ไม่ใช่แม่กาลีมีพระศิวะ มีมหากาลีเลย
ไม่มีค่าครูใดๆ ใครจะทำบุญก็ตามกำลังศรัทธา
ไม่ใช่แม่กาลีธรรมดา
เปิดให้รับรู้ในสิ่งที่มีอุปสรรค
มหา
และในเคสนี้มีทั้งองค์เทพอยู่ข้างใน
อยากกิน
แล้วก็มีทั้งมาร
จำไว้
มีทั้งสิ่ง
ห้ามกิน
อกุศล ที่มาปิดกั้น
ข้างในร้องไห้
เป็นพลังลบนะคะ ตอนนี้ก็คือจะทำพิธีไล่ให้นะคะแต่อาจารย์แม่โจ๊กเองก็
อย่ากินเด็ดขาดกิน กินตัวเอง ห้ามกิน
ต้องขอบารมีพระองค์ท่าน
รู้เรื่อง
ไล่ให้เช่นกันไม่ใช่ทำได้ด้วยความเป็นมนุษย์นะคะติดตามชมกันนะคะ
แล้วหลังจากนี้ไปนะ เดี๋ยว เอาพูดเรื่องจริงอ่ะ เข้าใจยัง แล้วจะเปลี่ยนแปลงเลย มองหน้า มองหน้ากู มองตา
เมื่อ
โอมนมศิวาบาตา
ส่งพลังท่องมนตราไป
โอมนมศิวายาสมกาโอกา
เปิดองค์ใน แต่องค์ในอัดอั้นเปิดไม่ได้
ซิกัน
เพราะว่ามีพลังลบขวางอยู่
วิสาเนส
จึงต้องให้มองตา และ
พูดออกมา
เกิดอะไรขึ้น
แม่ดุ
ติดตามชมกันนะคะ
แม่ดุ
ห้ามพลาดเลยนะคะ
พูดออกมา จะโดนที่ไหม ลองมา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  อ้า ลองมาอาปาก อาปาก Basi! Bachraya sana darya samarka darya samarka jita. Bajra ba darya samarka. Bachraya samarka jita ba darya samarka ba darya samarka jita samarka ba. อาปาก โดนมันเข้าไปแล้ว หน้าดิ เออ Barya mereka bare. Barya mereka barya latra yesnaya. Bajra barya กินน้ำมนต์อาปากอาปาก อาปากกินน้ำมนต์นะ ไป ไป จำมันเกจะออกไปนะออกไปนะลูกออกไปนะ ออกไปนะ ไปนะลูกไปนะไปนะ ออกไปนะออกไปนะ ออกไปนะ ออกไปนะลูก บาร์เกสนะลูกต้องจิตแข็งนะให้เขาออกไปนะจิตต้องแข็งนะไปนะแล้วเดี๋ยวเขากินเจไปให้แล้วก็ทำสมาธิแผ่ไปให้นะไปนะไปนะโอ้ยเร็วๆโอ้ย ไปแล้วไปแล้ว อ่ะ ดันหายใจออกทางปาก หายใจเข้าลึกๆหายใจออกทางปาก หายใจเข้าลึกๆหายใจออกทางปาก แล้วก็ร้องออกมาดังๆเลย ไปนะลูกไปนะไปนะ อ้วกเหรออะไร อ่ะ ลูกหลัง ตูดออก เออ ไปโดนที่ไหนมาเนี่ย รู้ไหม โอ้สู้ดิแม่เจอมาเนี่ยสู้ทุกรายแหละแล้วกูก็ตัวนิดนึงอ่ะ มึงเข้าใจยัง
เมื่อไหร่
ฮะ
เลือดออกเลย
เออเออ แรงไหม
ไม่รู้
ไปเอามาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้เลย
เหรอ ไม่รู้เลยใช่ปะ เนี่ยไปที่อื่นนะเป็นหมื่นนะเนี่ย ใช่ไหมเขาออกขนาดเนี้ยแรงนะ
มันแสบหน้ามากเลย
อันนี้ตาสว่างยัง
คือผมยังไม่สั่นยังไม่หายสั่นเลยเนี่ย
ตาสว่างยัง ออก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปเยซี
กูไม่ไป
ไป ไป
กูไม่ไป
ไป บายเกชรอยเยสมัยกปะไปนะลูกนะ ไปนะลูก ไปนะ ถอยนะ แล้วก็ให้เขาแผ่บุญให้ แล้วพ่อแม่ก็แผ่บุญให้นะลูกนะ ไปนะลูกนะ มาอยู่กับเขาทำไมบอกหน่อยสิ มาอยู่กับเขาทำไม มาจากไหน มาจากไหนบอกก่อน มาอยู่เพราะอะไร มาอยู่เพราะอะไร มาอยู่กับเขาเพราะอะไรเนี่ยบอกหน่อย มาจากไหนเนี่ย ไม่รู้เลย ไม่คิดว่าจะเป็นขนาดนี้ใช่ปะ นี่ไงเปิดเขาใจอย่างว่าเปิดไล่มารออกได้เนี่ย ขนาดถีบแล้วยังไม่ออกเลยเห็นไหม เขาแรงอะสะสมไว้เยอะนะ ยปอจรอยสรมกตรยสรมกปตรยสรมกลตรยสรมกวกดอยสรยปตรยสรมกวกดอยสรอาจรอยสรมกวกขอส่งลงจิตวิญญาณนะลูกนะ ไปนะโอมบาเกสรยปตรยสรมกวกดวเดสรยปตรยสรมกปยกวกดบาดาขอประคองด้วย มีหลายตัวเหลือเกินไม่ใช่ตัวเดียว